ก็สวดพระคาถาเก้าจบพร้อมกัน นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มะอาอุ
นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปมุจจสุ มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุ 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 มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุ
ต่อไป เป็นพระคาถาสารพัดนึก ตั้งนะโมสามจบสวดเก้าจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะถาปนะสระจินตามณีสัมมุปมังปะหุกันติมานีโชติงเอตังธัมโมสุภาจโต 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 ยะถาปนัสสละจินตามณีสัมมุปมังปะหุกันติมณีโชติงเอตังธัมโมสุภาจโต ยะถาปนัสสละจินตามณีสัมมุปมังปะหุกันติมณีโชติงเอตังธัมโมสุภาจโต
ต่อไปจะพาสวดพระคาถาเงินล้านแล้วก็ตามด้วยพระคาถามหาจักรพรรดิ ตั้งนะโมสามจบและสวดพระคาถาสามจบ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติฉามินาสังสิโม ลมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ ลมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
พุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมเมสัพ
พเทวานังสัพพะระหะจะเทวานังสุริยันจะปะมุญจะทะสสิภุมโมจะเทวานังวุโทราพังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาราพังโสโลลาวุเกตุจะมหาราพังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติรักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเจนะสัพพโสทีภวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพะระหะจะเทวานังสุริยันจะปะมุญจะทาสสิภุมโมจะเทวานังวุโธราพังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาราพังโสโลลาหูเกตุจะมหาราพัง
สัพพพยัง
วินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเตนะสัพพ
สนะมะพะทาจะภะกัสสะนะมะอะอุนาสังสิโม
นะโมพุทธายะนะมะพะทาจะภะกัสสะนะมะอะอุนาสังสิโม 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 นะโมพุทธายะนะมะพะ นะโมพุทธายะนะมะพะทาจะภะกัสสะนะมะอะอุนาสังสิโม นะโมพุทธา
นาสิโมนาสัง
โมนาสังสินาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิ นาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิ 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 นาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิโมนาสังโมนาสังสิ นาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิ
นาสังสิโมภควานาโทสติโมพุท
โธภควานาสังสิโมภควานาโทสติโม